สวัสดีครับ นิสิตทุกคนที่ลงทะเบียนเรียนรายวิชา 2301286 ความน่าจะเป็นและสถิติหรือว่า ProbStat นะครับ ผมอาจารย์ Monchai.K ูเอกชัยนะครับ ในฐานะผู้ประสานงานของรายวิชา 2301286 นี้นะครับ ผมก็จะขอมาเล่านะครับถึงโปรแกรมสำเร็จรูปที่เราจะใช้ในการเรียนวิชาความน่าจะเป็นและสถิตินะครับ ตั้งแต่ภาคต้น ปีการศึกษา 2564 ต้นไปเนี่ย รายวิชานี้เราจะใช้โปรแกรมสำเร็จรูปคือโปรแกรม R นะครับ เพื่อที่จะมาช่วยในการทำงานทางความน่าจะเป็นและสถิตินะครับ นิสิตบางคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราเรียนคณิตศาสตร์หรือเรียนความน่าจะเป็นและสถิติทำไมเราต้องใช้โปรแกรมด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่นิสิตจะต้องเรียนรู้ควบคู่ไปด้วยนะครับ เพราะว่าในชีวิตจริงของนิสิตเนี่ยนิสิตคงจะไม่มานั่งคำนวณด้วยมือตลอดเวลานะครับ ในการทำงานบนชีวิตจริงหรือโลกจริงเนี่ยนิสิตก็จะต้องทำงานโดยใช้คอมพิวเตอร์ แล้วในการคำนวณกับ Big Data หรือว่าข้อมูลที่มีขนาดใหญ่เนี่ยนิสิตก็จะไม่สามารถที่จะใช้การคำนวณด้วยมือได้ทั้งหมดถูกไหมครับ นิสิตก็จะต้องมีการใช้โปรแกรมสำเร็จรูป คล้ายๆกับเครื่องคิดเลขอะนะครับ เพื่อเข้ามาทุ่นแรงให้นิสิตตรงนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการ ลงโปรแกรม R นะครับ แล้วก็เราจะดูหน้าตาของโปรแกรม R โดยทั่วไปนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ สำหรับสิ่งแรกเลยนะครับ ที่นิสิตต้องทำก็คือการลงโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่เว็บไซต์นะครับ ตัวนี้ www.r-project.org นะครับ หลังจากที่นิสิต อาจจะ Google ก็ได้นะครับคำนี้คือ rproject.org นะครับ ถ้านิสิตไม่มีลิงก์ก็มันขึ้นมาเว็บแรกเลยนะครับ อันนี้ให้นิสิตคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ หลังจากที่นิสิตเข้าเว็บไซต์หน้าตาของเว็บไซต์จะเป็นแบบนี้นะครับ ให้นิสิตดูที่แถบด้านซ้ายนะครับ จะเจอคำว่าดาวน์โหลดนะครับ นิสิตคลิกที่ตัวหนังสือ CRAN นะครับ ตัวนี้คลิกไปเลยนะครับ หลังจากนิสิตคลิกไปแล้วนิสิตจะเจอหน้าตา CRAN Millers นะครับ ตัวนี้นิสิตสามารถที่จะ จริงๆแล้วมันคลิกที่ลิงก์ไหนก็ได้นะครับ แต่ว่า เพื่อความสบายใจของนิสิตนิสิตเลื่อนไปจนกว่าจะเจอที่ ประเทศไทยนะครับไทยแลนด์แล้วนิสิตคลิกที่ลิงก์นั้นนะครับ http เนี่ยนะครับ //millers.psu.ac.th/pub/cran นะครับ คลิกที่ลิงก์นี้ โอเคนะครับ หลังจากที่นิสิตคลิกเข้าไปแล้วนะครับ นิสิตก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าของ Comprehensive R Archive Network นะครับ นิสิตจะสามารถโหลดโปรแกรม R ได้ที่ลิงก์ตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้ โปรแกรมขอโทษทีครับ คนที่ใช้ Mac OS นะครับ นิสิตก็จะ คลิกที่ดาวน์โหลด R for Mac OS เดี๋ยวผมจะทำของ Mac ให้ดูก่อนนะครับ ก็ถ้าใช้ Mac อยู่นิสิตก็คลิกที่ Mac OS ตัวนี้นะครับ R for Mac OS นิสิตจะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้นิสิตคลิกที่ไฟล์ r-4.1.0.pkg นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟล์ที่นิสิตดาวน์โหลดไปเพื่อที่จะได้ไฟล์ .pkg นะครับ ไปลงในเครื่องนิสิตก็จะเป็นการลงโปรแกรม R อย่างเสร็จสมบูรณ์นะครับ นั่นคือสำหรับคนที่ใช้ Mac นะครับ ผมจะลองคลิกให้ดูนะครับ คลิกปุ๊บนิสิตจะเห็นว่าเขาก็จะโหลด R version 4.1.0.pkg นะครับ ในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมีโปรแกรม R รุ่นใหม่ขึ้นมาทับอีกนะครับ ก็จะเป็น R รุ่น 4.1.1 อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับ อันนี้เขาทับมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้านี้ละนะครับ อ่ะ นิสิตจะเห็นว่าสมัยก่อนมันมีมาตั้งแต่รุ่นแบบ R 3.2 รุ่น 3.3 รุ่น 3.6 เนี่ยไล่มาจนกระทั่งถึงรุ่น 4.1 ในปัจจุบันนะครับ ก็ให้นิสิตดาวน์โหลดรุ่นล่าสุดนะครับ ต่อมา เรามาดูพวกที่ใช้ Windows บ้างนะครับสำหรับนิสิตที่ใช้ Windows เนี่ยก็ให้คลิกที่ Download R for Windows นะครับ คลิกปุ๊บ นิสิตก็จะเจอแบบนี้นะครับ นิสิตอาจจะคลิกที่ Base ก็ได้ หรือว่า Install R for first time ก็ได้นะครับ มันไปที่เดียวกันเนาะ นะครับ นิสิตคลิกที่ Base ก็ได้นะครับ คลิกที่ Base ปุ๊บนิสิตจะเข้ามาเจอหน้านี้นะครับ แล้วนิสิตก็จะเจอ Download R 4.1.0 for Windows นะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows ก็คลิกที่ลิงก์นี้เนาะปึ้งนะครับจะเห็นว่ามันก็จะดาวน์โหลด R 4.1.0 windows.exe มาให้นิสิตก็ไป ลง ไฟล์ .exe ในเครื่องนิสิตนะครับ นิสิตก็จะได้โปรแกรม R ออกมาเช่นกันนะครับ ไม่ว่านิสิตจะใช้ Mac หรือ Windows นะครับ นิสิตก็จะสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ได้ทั้งคู่นะครับ R เนี่ยข้อดีก็คือเป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นนิสิตทุกคนจะสามารถใช้ได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ไม่ว่าจะใช้เครื่อง Mac เครื่อง Windows นะครับนิสิตก็จะใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ในการซื้อโปรแกรมนะครับ โอเคเนาะนะครับ นั่นคือส่วนของการติดตั้งโปรแกรม R นะครับในลำดับถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งโปรแกรม RStudio กันนะครับ จริงๆ แค่โปรแกรม R เนี่ยก็จะเพียงพอต่อการใช้งานแล้ว แต่ว่าสำหรับตัวนิสิตเองซึ่งเป็นนิสิตที่เพิ่งเริ่มเรียนสถิติ หรือว่าความน่าจะเป็นเป็นครั้งแรกเนี่ยนะครับนิสิต ผมก็จะแนะนำให้นิสิตทุกคนนะครับ ลงโปรแกรม RStudio ไปด้วยนะครับ เนื่องจากว่ามันจะทำให้เวลาทำงานเนี่ยนิสิตจะเห็นหน้าจอที่ค่อนข้างจะ friendly แล้วก็ คือ interface หรือว่าหน้าจอเนี่ยมันจะเป็นมิตรต่อผู้ใช้มากกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลง RStudio กันนะครับ สำหรับวิธีการลง RStudio นะครับ ก็ให้นิสิตไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ https slash slash นะครับ www.rstudio.com/products นะครับ /rstudio/download นะครับ ก็จะเป็นหน้าหลักที่เราใช้สำหรับการดาวน์โหลด เจ้าตัว RStudio นะครับ ก็หลังจากที่นิสิตเข้าไปที่เว็บนี้แล้วเนี่ยนะครับ นิสิตก็เลื่อนลงไปเลยนะครับ จะเห็นว่าใน RStudio มันฟรีนะครับ นิสิตก็เลื่อนลงไป จนกว่าจะเจอ แถบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแถบให้นิสิตดาวน์โหลดโปรแกรม RStudio นะครับ ขึ้นอยู่กับว่า Operating System ที่นิสิตใช้เป็นอะไรนะครับ ถ้านิสิตใช้ Windows นะครับ นิสิตก็โหลด RStudio.exe ตัวนี้นะครับ ถ้านิสิตใช้ Mac นิสิตก็โหลด RStudio.dmg ตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นนิสิตไปแตกไฟล์ .exe หรือว่า .dmg นะครับ ขึ้นอยู่กับว่านิสิตใช้ Mac หรือว่า Windows นะครับ ก็จะเป็นการลงโปรแกรม RStudio โดยสมบูรณ์นะครับ แล้วนิสิตก็จะสามารถใช้โปรแกรม RStudio ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองโหลดให้ดูนะครับเนี่ยโหลดไฟล์ของ Windows นะครับ อันนี้คือโหลดไฟล์ของ Mac นะครับ เวลาลงโปรแกรมเนี่ยขอให้นิสิตลง R ก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วย RStudio นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของ RStudio กันว่าหลังจากที่นิสิตลงเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ เปิดโปรแกรมแล้วเรียบร้อยหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับการลงโปรแกรมเนี่ยนิสิตก็แค่ลงไปตามขั้นตอนที่ ก็คือเหมือนพอเปิดไฟล์ปุ๊บมันก็จะเหมือนลงโปรแกรมปกติทั่วไปนะครับนิสิตก็กด next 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 ไปเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งลงโปรแกรมเสร็จสมบูรณ์เนาะนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรา ขยับไปดูหน้าตาของ RStudio กันดีกว่าครับ ตอนนี้นะครับถ้านิสิตลงโปรแกรม R และโปรแกรม RStudio เสร็จแล้วนะครับ หลังจากที่นิสิตเนี่ยลงทุกอย่างครบเรียบร้อยแล้ว นิสิตก็จะเปิดโปรแกรม RStudio นะครับ ให้เปิดโปรแกรม RStudio นะครับ เปิดขึ้นมาที่จะเจอหน้าจอ คล้ายๆลักษณะนี้นะครับ ซึ่งก็จะในการทำงานของ RStudio เนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็น 4 จอย่อยๆนะครับ มุมซ้ายบนตัวนี้นะครับ ก็คือ สิ่งที่เรียกว่า Editor นะครับ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่นิสิตจะพิมพ์ อะไรลงไปก็ได้นะครับ เหมือนเป็น Editor นะครับ ถ้าตรงนี้มันหายไปเนี่ยนะครับ ให้นิสิตกดตัวบวกนะครับ แล้วก็ R script เนี่ยมันก็จะขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะว่านิสิตสามารถปิดมันไปได้ ถ้ามันไม่มีอะไรนิสิตก็เปิดใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวบวกตัวนี้นะครับ แล้วก็ R script เนี่ยมันก็จะขึ้น Editor ตัวใหม่มาให้นะครับ ทีนี้มุมซ้ายล่างตัวนี้นะครับ ก็คือ Console นะครับ ตัวนี้จะเป็นที่ที่ใช้แสดงผลนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการเล่นพื้นฐานกันนะครับ ในส่วนของมุมขวาบนตัวนี้จะเป็น environment นะครับ ซึ่งก็จะ empty อยู่ตอนนี้ก็คือว่างอยู่ เพราะว่าเรายังไม่ได้เริ่มทำงานอะไรนะครับ เดี๋ยวนิสิตจะเห็นประโยชน์ของมุมขวาบนที่ environment ตัวนี้เนี่ย เวลาที่เราพิมพ์ตัวแปรหรือเก็บตัวแปรอะไรไว้เนี่ยนะครับ ถ้านิสิตสร้างตัวแปรขึ้นมาเนี่ย มันก็จะไปถูกเก็บอยู่ที่ environment นะครับ แล้วก็มุมขวาล่างตัวนี้นะครับ จะเป็น กล่องที่นิสิตจะเอาไว้ใช้ดูเวลานิสิต run อะไรที่เป็นรูปภาพอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะออกมาที่ตรงนี้เนาะ นะครับ นี่คือหน้าตาโดยทั่วไปของ RStudio นะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะมีอยู่ 4 กล่องแบบนี้นะครับ กล่องมุมซ้ายบนนะครับก็คือ Editor กล่องมุมซ้ายล่างก็คือ Console นะครับ กล่องมุมขวาบนนะครับก็คือ Environment นะครับ เป็นใช้ ที่ที่ทำให้เราจัดการ Data ได้ดีขึ้นนะครับ จัดการข้อมูลได้ดีขึ้น ส่วนขวาล่างก็คือ plot นะครับ จะเป็นที่เอาไว้ แสดงอะไรที่เป็นรูปหรือเป็นกราฟนะครับ วิธีการทำงานใน RStudio เนี่ยนิสิตก็จะต้องสั่ง พิมพ์อะไรลงไปใน RStudio นะครับ แล้วกด run นะครับ มันก็จะ run โปรแกรมให้นิสิตนะครับทีนี้เรามาดูวิธีการใช้โปรแกรม R แบบพื้นฐานกันนะครับว่า โปรแกรม R สามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ในพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะสามารถใช้ R เหมือนเครื่องคิดเลขได้นะครับ ถ้าสมมุติว่านิสิต เปิดคอมอยู่แล้วนิสิต อยากที่จะใช้ R เป็นเครื่องคิดเลขนะครับ นิสิตก็มีหน้าที่แค่พิมพ์ลงไปนะครับ ผมอาจจะพิมพ์สิ่งที่ผมอยากได้ลงไปใน Editor นะครับ อย่างเช่น ผมจะพิมพ์1บวก1ลบ2อย่างเงี้ยนะครับ แล้วผมเอา cursor คุมนะครับ แล้วกด run นะครับนี่จะเห็นว่า พอเราสั่ง run เรียบร้อยนะครับ ผลลัพธ์ก็จะถูกขึ้นมาในคอนโซลนะครับ ว่าเป็น1บวก1ลบ2นะครับ ซึ่งผลลัพธ์ก็คือได้0เนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสีน้ำเงินตัวนี้คือสิจะเห็นว่าก็เป็นการสั่งให้ R ทำคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็ ผลลัพธ์ออกมาเป็น0นั่นเองนะครับ แน่นอนที่สุดบวกลบคูณหารนิสิตทำได้นะครับ ถ้านิสิตอยากได้ตัวคูณก็เช่น 4 คูณ 7 สมมตินะครับ หาร 5 อย่างเงี้ยนะครับนิสิตก็พิมพ์ลงไปนะครับ เขาก็จะคำนวณออกมาให้ได้ 5.6 อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ที่สามารถสั่ง R เหมือนเครื่องคิดเลขพื้นฐานได้เลย แน่นอนที่สุดนะครับว่า ฟังก์ชันทางคณิตศาสตร์ต่างๆ นิสิตก็ใช้ได้นะครับ เช่น สมมตินิสิตอยากจะกด square root นะครับ sqrt นะครับ ก็ย่อมาจาก square root นะครับ sqrt ของสมมติ 100 นะครับ จะถอด root 100 ได้เท่าไหร่ก็ลองกด square root 100 นะครับ เอา cursor ไปคุมแล้วกด run นะครับจะได้ 10 นะครับ เห็นไหม ทีนี้นิสิตไม่ต้องกังวลเรื่องคำสั่งนะครับ ว่านิสิตจะจำไม่ได้หรือว่าอะไรนะครับ เพราะว่าระหว่างทางที่เราเรียนไปเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆทยอยทยอยทยอยบอกคำสั่งนิสิตว่า จะใช้อันนี้คำสั่งคืออะไร จะใช้อันนี้คำสั่งคืออะไรนะครับ โอเคไหม นะครับ ทีนี้ ตัว นอกจาก square root ที่ใช้ได้แล้วนะครับ ตัวเลขยกกำลังนิสิตก็ใช้ได้นะ อย่างเช่น สมมติผมอยากได้4ยกกำลัง3อย่างเงี้ยนะครับ ก็พิมพ์แค่นี้4ยกกำลัง3เหมือนเครื่องเลขธรรมดาเลยนะครับ เราก็กด run ไปนะครับ ได้ 64 เห็นไหมแน่นอนที่สุดนะครับว่า พวกฟังก์ชันพื้นฐานต่างๆที่จะทำได้หมดเลย นะครับทำได้หมดเลยจะ เป็น square root เป็น factorial เป็น อะไรก็ตามที่จะกดเครื่องคิดเลขปกติได้นะครับ sin cos tan นี่ก็จะกดใน R ได้หมดทั้งหมดนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นอกจากที่เราใช้ R เป็นเครื่องคิดเลขพื้นฐานแล้วเนี่ย นิสิตจะใช้ ทำอะไรได้บ้างอีกนะครับ แน่นอนที่สุดบางคนจะสงสัยในส่วนของมุมขวาบนแล้วก็มุมขวาล่างตัวนี้นะครับ ว่ามันใช้ทำอะไรนะครับ แน่นอนที่สุดผมบอกไปแล้วว่าขวาบนใช้เก็บ Data นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับอ่ะสมมุติผม จะสมมุติว่าผมเก็บ ข้อมูลมานะครับ ได้ข้อมูลเป็นน้ำหนัก ของนิสิตจำนวน 10 คนนะครับ สมมุติผมไปถามนิสิต 10 คนว่าหนักเท่าไหร่บ้างนะครับ สมมุติมีคนตอบว่า ผมหนัก 70 ผมหนัก 72 หนูหนัก 66 หนูหนัก54 หนูหนัก 81 หนูหนัก 72 นะครับ หนูหนัก 50 นะครับ ผมหนัก 75 ผมหนัก 65 นะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ ขาดอีกตัวนึงเนาะนะครับ แล้วคนสุดท้ายสมมติผมบอกผมหนัก 92 นะครับอ่ะสมมุติผมได้ น้ำหนักของคน 10 คนมาที่ผมไปถามมานะครับ ผมจะเอาทั้ง 10 เลขนี้นะครับ ใส่วงเล็บให้เขา นะครับ แล้วก็พิมพ์ตัว C ตัวนี้นะครับ แล้วผมจะเอาทั้ง 10 เลขนี้นะครับ ขออนุญาตเอาไปเก็บไว้ในตัวแปรใหม่นะครับ ผมก็พิมพ์สัญลักษณ์คล้ายๆ กับเครื่องหมายลูกศรแต่เป็นลูกศรย้อนกลับนะครับ อันนี้ขออนุญาตไปเก็บในตัวแปรใหม่ชื่อ weight นะครับ เพื่อแทนคำว่าน้ำหนักนะครับ แล้วหลังจากที่ผมรันตัวนี้เนี่ย ปึ้ง นิสิตก็จะเห็นว่าเลข 10 เลขที่ผมกรอกลงไปนะครับ ก็จะไปอยู่ในตัวแปรชื่อ weight นะครับ การที่เรามีมุมขวาบน environment ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราเห็น ว่าตัวแปรอะไรบ้างที่เราสร้างไปแล้วนะครับ มันจะได้ใช้ชื่อไม่ซ้ำกันนะครับ สมมุติว่านิสิตมีอีกตัวแปรหนึ่งในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับ นิสิตก็จะได้สร้างชื่อตัวแปรให้ไม่ซ้ำเดิมนะครับ แล้วก็จะเป็นการให้นิสิตไม่หลงด้วยว่านิสิตสร้างตัวแปรไปแล้วเห็นไหมครับ นิสิตนึกภาพตามออกเนอะว่าในอนาคตนิสิตอาจจะต้องทำงานในวิชาสถิตินะครับ แล้วก็มีการเก็บข้อมูล แล้วก็ มีการนิสิตสมมติทำแลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับแลบฟิสิกส์แลบเคมีอะไรนิสิตเก็บข้อมูลออกมาจะวิเคราะห์เนี่ยนิสิตก็ต้องทำการทดลองซ้ำๆๆๆๆกันหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องมาเก็บในตัวแปรชื่อตัวแปรหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้แน่นอนที่สุด R ก็จะมีคำสั่งเอาไว้เล่นกับตัวแปรเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะแอบทำให้ดูเล่นๆก่อนนะครับ สมมุติผมอยากได้ค่าเฉลี่ย mean อย่างเงี้ยนะครับของ weight อันนี้ก็เหมือนคำนวณ x bar นะครับ ค่าเฉลี่ยของ weight นะครับ ก็ถ้าเอา cursor ไปคุมตัวนี้แล้ว run เนี่ย มันก็จะได้ว่า mean คือ 69.7 นะครับ เห็นปะนะครับ หรือบางทีผมอยากได้ ส่วนเว้นมาตรฐาน SD เนี่ยผมก็พิมพ์เลย SD ของ weight นะครับ ก็คือ เท่าไหร่ล่ะ ก็ run ออกมานะครับ ก็จะได้ 12.17511 เนี่ยนะครับ หรือผมอยากได้ค่าพื้นฐานก็ summary นะครับ summary เนี่ยก็คือค่าพื้นฐานทั่วไปนะครับของตัวแปร weight นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เรียนคำสั่งพวกนี้กันหมดนะครับ ตอนที่ถึง part สถิตินะครับ กด run ออกมาก็จะได้ออกมานี่ ก็จะมีค่าต่ำสุดคือ 50 นะครับ สูงสุดคือ 92 mean คือ 69.7 นะครับ มัธยฐานหรือว่า median คือ 71 นะครับ อันนี้เป็น quartile ที่ 1 65.25 อันนี้ quartile ที่ 3 คือ 74.25 นะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเปอร์เซ็นต์ไทที่ 25 กับเปอร์เซ็นต์ไทที่ 75 นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้บางคนบอกว่าอยากได้กราฟแท่ง คือถ้าสมมติอยากได้เป็น histogram หรือเป็นกราฟแท่งเนี่ยนะครับคำสั่งก็คือ hist นะครับของ weight พิมพ์ผิดเยอะมากนะครับอ่ะ hist ของ weight นะครับปุ๊บ เนี่ยใช้สิทธิ์กด run hist นี่คือย่อมาจาก histogram นะครับนิสิตก็ลอง run ดู ปึ้งเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็น histogram มาให้นิสิตโดยอัตโนมัตินะครับ ก็คือก็เป็นกราฟแท่งโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามุมขวาล่างของนิสิตตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น ที่ที่เอาไว้เก็บภาพนะครับ เวลาที่นิสิตมี Data ที่มันซับซ้อนมากขึ้นอยากได้เป็นกราฟเป็นตารางอะไรเงี้ยนะครับ บางทีนิสิตกด run มันก็จะไปขึ้น ที่มุมขวาล่างให้นะครับ นึกออกไหมนะครับ นี่คือหน้าตาหลักๆของโปรแกรม R นะครับอ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะมี4 interface เขาก็จะมี 4 ช่องใหญ่ ๆ นะครับ มุมซ้ายบนคือ Editor นะครับ ก็จะเป็นที่ที่นิสิตเอาไว้พิมพ์นู่นนี่นั่นนะครับ มุมซ้ายล่างก็จะเป็น Console นะครับ คือเป็นผลลัพธ์นะครับ มุมขวาบนก็จะเป็นที่ที่เก็บตัว Data แล้วก็มุมขวาล่างก็จะเป็นที่ที่เก็บภาพนะครับ ซึ่งไอ้ตรงแถบด้านขวาเนี่ยนิสิตจะยังไม่ได้ใช้เยอะจนกว่าจะถึง part สถิตินะครับ ส่วนที่เป็นแถบด้านซ้ายเนี่ย ถ้านิสิตบางคนอยากจะพิมพ์ งานตรงคอนโซลก็พิมพ์ได้นะครับ แต่ว่า นิสิตจะสังเกตเห็นว่าข้อเสียก็คือว่าถ้านิสิตพิมพ์งานตรงคอนโซลไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ นิสิตจะ มันจะ run แล้วมันก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับ สมมติผมทำงานในคอนโซลไปเรื่อยๆนะครับ3เดี๋ยวนะ38หาร4อย่างเงี้ยนะครับ ผม run ในคอนโซลไปเรื่อยเนี่ยนิสิตเห็นว่ามันก็จะกระเถิบลงไปข้างล่างเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่นิสิตเคยพิมพ์ทิ้งไว้เนี่ยมันก็จะเริ่มหายากและไม่ค่อยสะดวกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาการทำงานที่ดีเนี่ยนิสิตก็ถ้าเป็นสิ่งที่นิสิตคิดว่านิสิตจะพิมพ์แล้วจะเก็บเอาไว้เนี่ยนิสิตก็ควรที่จะพิมพ์เอาไว้ข้างบนตรง editor แล้วกด run เอานะครับ อย่างนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ เก็บงานเป็นระเบียบมากกว่านะครับ ถ้านิสิตไปพิมพ์ตรงคอนโซลเลยเนี่ยนะครับ สมมุติผมเอา summary weight ไปพิมพ์ตรงคอนโซลเลยเนี่ยนะครับ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า พอผมเอา summary weight ไปพิมพ์ตรงคอนโซลเนี่ย ปึ้งมันก็จะออกมาเป็นผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่สังเกตว่าพอผมเริ่มกดทำงานไปเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ไอ้ตรงบนๆมันก็จะหายไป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 นะครับ จนนิสิตเนี่ย ถ้าจะใช้อีกทีหนึ่งก็ต้องย้อนกลับมาดูมันก็จะมีความลำบากนะครับ เดี๋ยวผมจะขอจบคลิปนี้ไว้ที่เท่านี้ก่อนนะครับ และเดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาเริ่มเรียนอะไรที่เป็นความ advance มากยิ่งขึ้นละกันนะครับ โอเค ขอบคุณนิสิตที่ อยู่ฟังจนจบคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนลงโปรแกรม R แล้วก็ลงโปรแกรม RStudio ให้ได้ก่อนในพื้นฐานนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ